สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีโคลนเหรียญคริปโตนะครับ โดยเหรียญคริปโตที่เราจะใช้หาได้จาก coinmarketcap.com นะครับ กดเข้าไป มันก็จะโชว์ชื่อเหรียญราคาแล้วก็อื่นๆตามที่เห็นเลยครับ โดยเหรียญที่ผมจะใช้นั้นชื่อว่าเหรียญDecentra อัปโหลดเมื่อน่าจะประมาณ 4-5 วันที่แล้ว Decentra อ๋อ นี่ Decentra มันก็จะขึ้นหน้านะครับว่าตอนนี้เหรียญสถานการณ์ของเหรียญเป็นยังไงบ้าง โดยถ้าเราจะโคลนเหรียญเราต้องเอา source code ของเหรียญนั้นๆมา โดย source code หาได้จากตรงนี้ครับ contract แล้วก็จะเป็นตรงนี้กดเข้าไป มันจะขึ้นหน้าอีกหน้าหนึ่งเป็น Etherscan ให้เรามาที่ contract จากนั้นให้ copy source code มาครับ จากนั้นเอาไปวางใน Notepad ว่าง และจากนี้เราก็จะทำการแก้ไขชื่อ อยู่ตรงนี้ ใช่ไหมเนี่ย contract e 20 private อ๋อไม่ใช่ นี่ อยู่นี่ contract Decentra System โอเค เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นชื่อเหรียญที่เราต้องการ ชื่อเหรียญผมจะใช้เป็น Rising แล้วกัน Rising โอเค ต่อไปก็ตรงนี้เป็น contract ต่อไปเราจะแก้ชื่อ เราก็หาเดี๋ยวนะ หรือว่าผมเลยมาแล้วเนี่ย Constructor เปลี่ยนตรงนี้เป็น rising rising ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้เป็น name ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับนามสกุลของเหรียญที่ขึ้นของเขาเป็น DCE เราก็จะใช้เป็น RS ต่อไปจำนวนเหรียญคือตรงนี้มีอยู่ 1 ล้านเหรียญ เราจะเปลี่ยนเป็นสัก 45 ล้านเหรียญ โอเค จากนั้นเซฟ ชื่อว่าโดยไฟล์ที่เราจะเซฟเป็นไฟล์ .sol rising .sol เซฟ โอเค จากนั้นกลับไปที่ Chrome เปิด Remix Ethereum เว็บนี้ remix.ethereum.org กดเข้าไปก็จะเจอหน้าแบบนี้ ให้เรากด Open a file from your file system จากนั้นก็เลือก Rising เหรียญที่เราจะโคลน มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ให้เรากดเข้าไป โอเค ตรวจเช็คความถูกต้อง ตรวจเช็คความถูกต้องก่อนโอเค พอตรวจเช็คเสร็จเราก็จะมาที่ตรงนี้ แล้วก็ compile โอเค ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่า compile ผ่านแล้ว ต่อไปให้เรามาที่ deploy and run ให้เลือกเป็น injected provider จากนั้นก็เลือกตรงนี้ ตรงนี้แล้วแต่เราเลย เพราะว่าเขาจะมีบอกว่าใช้อะไรได้บ้าง Uniswap Uniswap V2 Factory Uniswap V2 Router Router 02 IR ผมขอใช้เป็นตัว Rising ของตัวเองของในนี้ที่ตั้งเป็น Contract ตัวเอง Deploy มันก็จะขึ้นว่าเราต้องจ่ายค่าแก๊สเท่าไหร่ ให้เรากด Confirm โอเค มันก็จะขึ้นเป็นรหัสในการ Contact กับเหรียญที่เราโคลนนะครับ ให้เรา Copy เข้าไปที่ BscScan อ๋อใช่ของผมเป็น testnet ให้ใช้เป็น BscScan testnet เป็นเว็บนี้เป็น testnet.bscscan.com กดเข้ามาให้เราวางโค้ดไม่ใช่รหัสที่เราได้มาเมื่อกี้นี้วางตรงนี้ แล้วกดค้นหา มันก็จะขึ้น ให้เรามาที่ contract verify and publish อ้าว เน็ตหลุด <laughs> ขอเวลาสักครู่นะครับ โอเค สัญญาณกลับมาละ โอเค ตรงนี้มันให้เลือกว่าตัว compile เป็นตัวไหน พอเราเป็น Solidity ไฟล์เดียว โอ้ แล้วก็ผมลืมบอกว่า ไฟล์ที่ใช้ในการโค้ดที่ใช้ในการเขียนเป็นภาษา Solidity ลืมบอกไปเลย โอเค ต่อไปเป็นตัว compile โอเค ในนี้ในโค้ดเขาจะบอกว่าให้ใช้ตัว compile version 0.8.19 เราก็มาเลือก 0.8.19 ต่อไปเป็น source license ในนี้เป็น license เป็น MIT ให้เราเลือกเป็น MIT กด continue ต่อไปให้เรานำโค้ดของเรา มาวางในช่องนี้ โอเค ตรง Advanced Config ของเราเราไม่ต้องเพิ่มอะไร Constructor Argument เราก็ไม่ต้องให้กด Verify and Publish จากนั้นเราก็ต้องรอนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่า โอเค Verify and Publish Contract Source Code Successful แล้วนะครับ โอเค ให้ต่อไปเราจะ import เข้าในบัญชี MetaMask ของเรานะครับ ให้เรามาที่ MetaMask Token แล้วก็ import token Copy contract มาก่อน โอเค copy contract แล้วก็ import token กดวาง เป็น RS กด next ก็จะมีอยู่นี่ครับ 45 ล้าน ให้กด import นี่มันก็จะโผล่มาแล้วครับ 45 ล้าน โอเค ต่อไปผมก็จะลองส่งให้บัญชี3แล้วกัน กดมาที่ RS ของเรานะครับ แล้วก็ส่งที่บัญชีที่ 3 ผมจะส่งไปสัก 2 ล้าน โอเค ส่ง ก็จะขึ้นเสียค่าแก๊สนะครับ 0.00053 ให้เรากด confirm ตอนนี้เราก็รอทำรายการ เรียบร้อยครับ มันก็จะขึ้น transfer เสร็จสิ้น ก็ลองกดเข้าไปที่ X3 มาที่ token มันก็ยังไม่ขึ้น ก็ทำเหมือนเดิมครับ ให้เรา copy contract มาก่อน แล้วก็ import token เหมือนเดิมครับ กดวางไป มันก็จะขึ้น token symbol RS กด next นี่มันก็จะขึ้นแล้วครับ 2 ล้าน ก็กด import มันก็จะขึ้นแล้วครับ ครับ ผมก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ